พ่อตุ้ยอุ้ย
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดีทักทาย
หนูความรู้สึกสาค่ะ
FC สาวน้อยหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องหลักช่องใหญ่ค่ะ
เปิดเบาเล่นแบบกันอีก
หนูแต่ว่าหนูช่องน้อย
อืม อืม
แต่ว่าหนูช่องน้อย
เนาะเนาะปากหวานเนาะ
ฝากช่องฮักแพงและคน Official หน่อยด้วยค่ะ
บื้อคนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
จะ8,000แล้วค่ะ
โอ้เลิศเลิศเลิศ เห็นว่าดีใจบ่แสดงว่าไปใส่มาใส่พ่อแม่กับผู้จักหลายตัวเนี่ย
ดีใจค่ะ
อืม
สาธุ
อืมกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ กินมะหัน เดี๋ยวสิไปเรียนลำเพลินค่ะ
อ๋อ
พอรูบอหนูมีก่อนลำเพลินมาอีกแล้ว
อย่าเพึ่งเบาเขาเจ้าสิฮู
หนูแต่หนูบอบอกว่าเพลงอีหยัง
อย่าเพึ่งเบาหลาย เขาเจ้าสิฮู
หุยเอ้ยมาแล้ว
ไปพี่ยงหญิงบ่โอ้เพิ่นมาจ้างแล้วเพิ่นมาจ้างปี69นั่นนี่
พี่อุงอิง จ้างสาวหน่อยอันไหนค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
วงใหญ่เหรอวะลูก
โอ้
อืม
แต่หนูจะได้ไปอยู่สาวน้อยลำเพลิน
เออกระบอกหยังดอกก็คือเก่าแหละกระบอกในกันเลยเนาะ
คิดบ่คิดฮอดพ่อตุ้ยบ่ค่ะ
ผลมันในปากหวานเนาะเว้าเป็นเนาะโอ้ยอ่อนคัก
เดี๋ยวเขาจะไปเรียนรำกับ
อื
แม่ติ๋มค่ะ
ม
เพราะว่าแม่น่าจะทาโดนแล้ว
พวกเมื่อกี้เพิ่นเอิ้นมาถ่ายรูปบ่ลูก
แม่นค่ะ
ก็ดีแท้ อืมเลิศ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 ประเสริฐ
พี่อ๋อสวัสดีค่ะ
อืม พี่บอกหน่อยไปไปเอาไปเรียน
มองไปทางนั้นสิเพ
บ่รบกวน
เต้นอยู่นั่นค่ะ แต่ว่าหนูจะไปหาแม่ติ๋ม ป้าพอ
พรุ่งนี้ไปไหนร้อยเอ็ดไม่หาบ้านเราเหรอ
ใช่ค่ะ หนูจะกลับบ้าน
อำเภอไหน
พ้นท้องค่ะ
พรุ่งนี้โพนทองเหรอ
อุ้ยพอตื่นขึ้นรอแท้
มันเป็นน้ำกล่อง
พอตื่นขึ้นดูดีนะคะ
เพื่อน มันบอกเป็นเนาะ
แบบนี้หนูต้องมีรางวัลเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้มันปากเป็นเนาะ
อุ้ยพี่ออสซี่ของมาฝากหนู
โพนทองในบ้านใคร
ขอบอุ้ยขอบคุณค่ะ
บ้านไอโซเฟียเหรอ อยู่ใกล้บ้านโซเฟียไหม
ใช่ค่ะบ้านโซเฟีย
ตามลงจะหน่อยด้วยจะบังหน้าเจ้าของ
เห็นหน้าพ่อแล้วเนอนนี่
บอ
เต้นอยู่ไหนเต้นอยู่นี่เหรอ แม่
เอาบ้านโซเฟียโพนทองเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านใกล้ใกล้จากบ้านยีลาปะ
บ่ปันไดค่ะ
อืม ให้ไปน้ำเนี้ย
หนูน่ะรอจนทางเป็นคูแล้ว
ให้ไปน้ำเนี้ย
ฮะ
จะไปบ้านนะชื่อบ้านอะไรบอกหน่อยบางทีอาจ
ชื่อบ้านโนนแพงค่ะ คนชื่อแพงอยู่บ้านโนนแพง
พิมพ์มาบ้านโนนแพงอำเภอเสลภูมิขึ้นบ่
แมนค่ะขึ้น
มันขึ้นเล่นบ่
ขึ้นค่ะ พ่อสิมาหาหนูบ่
ฟังหมุดหน่อยเด้อ ฟังหมุดเข้าในแชทหน่อย
พ่อสิมาหาหนูบ่
ไปถึงบ้าน ก็จะไปบางทีอาจจะไปถ้ามันไม่ไกลกันไง
โอเค ประมาณ30 โลค่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาช่องใหญ่ไป
โอเคค่ะ
เอาแค่ไปเรียนรำลูกไป
ขอบคุณค่ะป้าพอเข้าไป
นี่ครับพี่น้องเอาสุดยอดเลยครับ